ทุกคนเชื่อไหมครับว่าแต่ละประเทศมีความเชื่อที่เกี่ยวกับแมวในการทำนายฝนฟ้าอากาศที่แตกต่างกันอย่างน่าสนใจ ประเทศเนเธอร์แลนด์เชื่อว่าจะมีลมพายุหากเห็นแมวข่วนผ้าม่านหรือพรมเป็นเวลานานๆ ต่อมาประเทศอังกฤษเชื่อว่าจะมีฝนตกถ้าเห็นแมวเลียหูตัวเองเป็นเวลานานๆ ถึงว่าประเทศอังกฤษได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งฝน เพราะแมวส่วนใหญ่มันก็ต้องเลียหูกันอยู่แล้วจริงไหม อีกหนึ่งประเทศคืออเมริกา เชื่อว่าจะมีพายุเข้าหากเห็นแมวนอนหลับและเก็บอุ้งเท้าไว้ทั้งหมด แล้วบ้านเราล่ะครับ แห่ไปเลยจ้า ชนะเลิศ จริงหรือไม่ผู้ที่เลี้ยงหมาแมวช่วยมายืนยันกันหน่อย เมื่อเจ้าของน้องๆออกจากบ้านไม่ว่าจะไปทำงานหรือธุระอื่นๆ จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะคิดถึงน้องๆแล้ว โดยวันโพจับมือกับแพทเมดทำการสำรวจสอบถาม ผู้ที่เลี้ยงน้องๆหมาแมวถึง สองพัน คน พบว่าส่วนใหญ่จะเริ่มคิดถึงสัตว์เลี้ยงของตัวเองหลังจากออกจากบ้านประมาณ สามสิบเจ็ด นาที บางคนยังไม่ถึงที่ทำงาน ก็เป็นห่วงความเป็นอยู่ของน้องๆแล้ว สองในสามพวกเขายังบอกอีกว่า สัตว์เลี้ยงมักจะแสดงอาการสีหน้าที่ดูเศร้า ก่อนที่เขาจะออกจากบ้าน มันจึงเป็นสาเหตุทำให้พวกเขาคิดถึงสัตว์เลี้ยงโดยเฉลี่ยแล้ว สิบสาม ครั้งต่อการออกจากบ้าน แล้วทุกคนล่ะครับ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ในการคิดถึงน้องๆ ชีวิตทาสอย่างเราๆ ต้องรีบทำงานให้เสร็จแล้วกลับไปหาเจ้าลูกรักใช่ไหมครับ